พระเอกของเมนูนี้น่ากินมาก
คลิปนี้เรามาแจกสูตรยำปลากระป๋องแสนอร่อย และเอาใจสายมือใหม่ที่เพิ่งหัดทำอาหารนะคะ เมนูนี้คืออยากแนะนำมาก confirm ว่าทำง่ายแล้วก็กินอร่อยมากๆด้วยนะคะ เป็นยังไงก็ไปดูกันเลย
อันดับแรกนะคะ เราก็ต้องมาหั่นหัวหอมก่อน มาซอยหัวหอมนะคะ หัวหอมไม่ต้องซอยให้มันแบบบางมาก ซอยให้มันหนาประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคเลย อย่างที่สองนะคะก็คือกระเทียมค่ะ กระเทียมเนี่ยออมจะซอยไว้เอาไว้ใส่เป็นตัวที่ใช้เอาไว้เคี้ยวกินแบบเพลินๆนะคะ อันนี้ถ้าใครชอบก็ใส่ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ได้เลยนะ ต่อไปเราจะมาซอยชีฝรั่งกัน ผักชีฝรั่งเนี่ยเราก็จะซอยไม่บางจนเกินไปเหมือนกันนะทุกคน ก็ประมาณนี้ มันจะได้แบบกินอร่อยกว่านะทุกคน ถ้าเราซอยบางเกินไปอ่ะ เวลาเราใส่ลงไปในยำอ่ะ เคี้ยวๆมันก็จะกลืนไปกับยำ เดี๋ยวมันจะไม่อร่อย
Okay.
น้ำตาลประมาณ2ช้อนนะทุกคน เราก็จะเติมน้ำตาลทรายขาวไปนิดนึงก็ประมาณ2ช้อนโต๊ะพอดีเลยทุกคน จากนั้นนะเราก็จะใส่น้ำปลาค่ะ 3ช้อนโต๊ะ เอาลงไป 3ช้อนโต๊ะจากนั้นนะคะ เราก็จะใส่พริกผง อันนี้เป็นพริกผงที่ได้มาจากร้านก๋วยเตี๋ยวแบบใครไปซื้ออะไรเขาจะแถมมา เราก็เอามาใช้ได้เลยนะทุกคน ก็จะใส่ไป3ห่อด้วยกัน เติมน้ำปลาอีกช้อนหนึ่ง ตอนนี้น้ำยำของเราก็อร่อยแล้วนะทุกคน คราวนี้เราจะใส่นี่เลย หัวหอมแดงนะคะ ทุกคนใส่ลงไปก่อน หัวหอมแดงเนี่ยมันจะเข้าไปช่วยให้น้ำยำของเรานะมีรสหวานของหัวหอมแดง แล้วก็น้ำยำของเราเนี่ยมันจะหอมขึ้นนะทุกคน พอเราใส่หัวหอมแดงเสร็จแล้วนะ เราก็จะใส่นี่เลย พระเอกของเมนูนี้นะ นั่นก็คือปลากระป๋อง ปลากระป๋องเราใช้ทั้งหมด2กระป๋องด้วยกันนะ ก็จะเป็นกระป๋องที่เป็นกระป๋องทรงกระบอกกับกระป๋องทรงแบนกลมนะทุกคน ใส่ไปเลย จากนั้นนะเราก็คนให้ทุกอย่างมันเข้ากัน เราก็จะใส่ผักชีฝรั่ง กระเทียมซอย พริกทอด เอามือหักแบบนี้ได้เลย เพราะว่าเราทอดมากรอบแล้วนะ นี่ใส่ลงไปเลย มันจะทำให้เมนูยำของเราหอมขึ้นนะทุกคน เราใส่ทุกอย่างแล้วเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยทุกคน โคเลโคเลน้อง น่ากินมาก ใครที่ชอบเป็นชิ้นๆอย่างนี้อยู่แล้วนะ ปลากระป๋องก็สามารถตักใส่จานเสิร์ฟได้เลย แต่สำหรับออมนะจะชอบให้ชิ้นมันเล็กกว่านี้นิดนึง ก็จะ เอาช้อนหักสักนิดนึงนะทุกคนจะได้กินง่ายขึ้น เสร็จแล้วจ้า เมนูยำปลากระป๋องของเรานี่เป็นไงทุกคนน่ากินมาก อันนี้นะก็จะมีปลากระป๋อง มีหัวหอมแดง มีกระเทียม แล้วก็มีพริกทอดอีกนะคะทุกคน แล้วก็มีผักชีฝรั่งด้วย บอกเลยว่าเป็นเมนูที่ฟินแล้วก็กินกับข้าวอร่อยมากนะทุกคน กินกับไข่ต้ม หรือว่าจะกินกับผักแหนมนะคะทุกคนก็อร่อยเช่นกัน ยังไงก็อย่าไปลืมลองทำตามกันดูนะคะทุกคน เป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์บอกกันนะทุกคน สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ